ว้าว Stay Wild and Cafe สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่ไม่ควรพลาดนะคะ ตามไปดูกันค่ะ
โมเอมาทำอะไรคะวันนี้
ไปกินข้าวครับ
มากินข้าวร้าน Stay Wild Cafe ใช่ไหม มีน้ำตกด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ ดีครับ
ไปดูกัน
ได้เลย นี่น้ำตกครับ
สวยมาก
โอ้ยโอ้ my ใช่
ข้างหลังลูก ชอบไหม
ใช่ครับตอนนี้เอ็นลิงช้าสอนนี้ได้2 บวก 2ได้4ครับ2 บวก 2ได้4ครับ
อร่อยไหม
เฮ้ยข้าวเอ๊ะ
อืม
แล้วแถวนี้ไม่มีคน ดีมากเลยแถวนี้ แล้วถอดแมสได้เลย แล้วเราเลย เล่นอะไรไม่เห็น เฮ้ยโว้ เฮ้ย ไหนอ่ะ
นั่นไงรังนก เห็นรังนกว่า เข้าไปอีกครับ
ไหนไหนไม่เห็นเลย
นี่ไงรังนกอ่ะ
อยากรู้ ก็เสียวไหม
ก็ดี
ถ้าเราเสียวนะ
ไม่ตกหรอก
Stay Wild and Cafe หรือ Stay Wild Moonshine ตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งกึด อำเภอแม่แตง เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดริมน้ำ และยังเปิดที่พักไว้ให้บริการด้วย Stay Wild and Cafe อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 60 กิโลเมตร ที่นี่มีกิจกรรม adventure สนุกสนุกไว้ให้นักท่องเที่ยวสายลุยได้ลองกันด้วยค่ะ กิจกรรมมีหลากหลายอาทิเช่น ล่องแพ ขี่ช้าง ขับรถ ATV นั่งช้างชมวิวธรรมชาติ และล่องแก่งซึ่งเป็นกิจกรรมยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะคะ การตกแต่ง Stay Wild and Cafe เป็นการตกแต่งที่เรียบง่าย เข้ากับธรรมชาติ แต่ดูแล้วสวยสะดุดตา แนวโขดหินก้อนใหญ่ที่วางสลับกันไปมามองแล้วเพลินตาค่ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติให้ความรู้สึกดี เหมาะกับผู้ที่อยากมาพักผ่อน ลองมาดูแล้วคุณจะหลงรัก Stay Wild and Cafe แน่นอนนะคะ ในส่วนของที่นั่งนั้นมีให้เราได้เลือกนั่งกันหลายโซนเลย ไม่ว่าจะเป็นชิงช้า โต๊ะ หรือจะเป็นในส่วนของที่นอนเบาะก็มีนะคะ หนีความวุ่นวายจากในเมืองมาพักผ่อนกันที่นี่ Stay Wild and Cafe มานั่งจิบกาแฟ ทานอาหารอร่อยๆ มองสายน้ำไหล ปล่อยอารมณ์ไปกับธรรมชาติ วิวป่าเขาริมน้ำแก่งกึด จะล่องแก่งหรือจะนอนเล่น เมาส์มอยกินบรรยากาศก็ได้นะคะ และที่นี่ยังมีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปอีกเพียบเลยค่ะ ใน Stay Wild and Cafe มีโฮมสเตย์ให้พักราคา 1,800 บาทต่อ 2 คน ราคาขึ้นอยู่ตามฤดูกาล กรุณาโทรสอบถามที่พักโดยตรง ฟรีอาหารเช้ามาเส้นแม่ริมประมาณ 40 กิโลเมตร จะมีทางแยกซ้ายไปแม่ตะมาน จากถนนใหญ่เข้ามาอีก 20 กิโลเมตรก็จะถึงร้านอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ที่ตั้งตำบลแก่งกึด อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าชอบธรรมชาติอย่าลืมแวะมานะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ